สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญห้าบาทพศสองห้าสามหนึ่งพศสองห้าสี่หนึ่ง และเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งมานำเสนอให้ชมนะครับ เริ่มจากเหรียญห้าบาทพศสองห้าสามหนึ่ง ตรงกลางเหรียญพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพนะครับ ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าสามหนึ่ง ด้านล่างเหรียญนะครับมีตัวเลขห้าไทยตัวเลขห้าอาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกระสาบ ด้านข้างกรอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองห้าสามหนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้ากรัม จำนวนการผลิต สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพัน เหรียญนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับรายละเอียดก็ยังสวยงามคมชัด พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เหรียญห้าบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับถ้าเป็นพระเศียรสลับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง ตรงกลางเหรียญนะครับพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าสี่หนึ่ง เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพสวยนะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้ากรัม จำนวนการผลิต สามสิบเอ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง ถ้าเป็นพระเศียรตรงรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง ตรงกลางเหรียญพระปางวัดอรุณนะครับ ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความประเทศไทยพศสองห้าสี่หนึ่ง เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับรายละเอียดสวยงามคมชัด ด้านข้างกรอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบมีฟันเฟืองสลับเรียบ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับถ้าเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับด้านหัวกับด้านก้อยนะครับตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับ รับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับถ้าเป็นปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพอย่างสวยนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้ากรัม จำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับ เหรียญผ่านการใช้นะครับราคาประเมินเหรียญละ สี่สิบถึงสองร้อย บาทนะครับ ราคาของเหรียญกระสาบนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ราคามีขึ้นมีลงนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับ ผ่านการใช้นะครับรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับผ่านการใช้นะครับราคาการรับซื้อนะครับ รับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรสลับผ่านการใช้สภาพแบบนี้นะครับรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับราคารับซื้อเหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพทั่วไปนะครับ วันนี้นะครับก็มีเหรียญห้าบาท พศสองห้าสามหนึ่ง เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หนึ่ง และเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งมานำเสนอให้ชมนะครับ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้สภาพอย่างสวยนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองห้าสามหนึ่งนะครับเป็นพระเศียรสลับปกตินะครับ พระเศียรสลับนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ รับซื้อเหรียญพระเศียรตรงนะครับ เหรียญห้าบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ผ่านการใช้แบบนี้นะครับ จะต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงนะครับเป็นเหรียญหายากนะครับ ด้านหัวกับด้านก้อยนะครับจะต้องตั้งขึ้นทางเดียวกันนะครับ มีราคารับซื้อนะครับเกินหน้าเหรียญนะครับ เหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับก็เป็นเหรียญยอดนิยมติดอันดับนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเหรียญกระสาบนะครับก็จะนิยมนะครับเหรียญสิบบาทพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ ตรงกลางเหรียญพระปางวัดอรุณนะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับก็มีราคาการรับซื้อนะครับสภาพแบบนี้นะครับรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้น้อยนะครับรับซื้อเหรียญละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมีเหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ